มาดูเคสของเชื้อมะเร็งปากมดลูกกันบ้างครับ ท่านนี้บอกว่ายังไม่เข้าระยะแรก สามารถฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ได้หรือไม่
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าถึงเราจะไปตรวจนะครับว่าเราพบเชื้อมะเร็งปากมดลูกก็คือเชื้อไวรัส HPV หรือ Human Papilloma Virus ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
แสดงว่าเรามีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดเรื่องของมะเร็งปากมดลูกหรือเกิดติดเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์อื่น ปัจจุบันเนี่ยนะครับวัคซีนสำหรับป้องกันไวรัส HPV ที่มีอยู่เนี่ยนะครับมีถึง
ครับ
9 สายพันธุ์ 4 สายพันธุ์ แล้วก็ 2 สายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่คุณมีปัญหานะครับว่าพบเชื้อเนี่ยนะครับแต่ยังไม่มีความผิดปกติของเซลล์ที่ปากมดลูกเนี่ย
อืม ครับ
ก็แสดงว่าความเสี่ยงค่อนข้างสูง ฉีดวัคซีนป้องกันไว้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
อืม ครับ
เพราะอย่างน้อยก็จะได้ช่วยป้องกันนะครับไม่ให้ได้รับเชื้อมะเร็งปากมดลูกหรือเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์อื่นเข้าไปนะครับ
ครับผม นะครับตอนนี้ก็มีการรณรงค์ให้นักเรียนระดับชั้น ประถมศึกษาในการฉีดวัคซีนตรงนี้อาจารย์การที่เราจะรณรงค์ให้เด็กๆฉีดตรงนี้ถือว่าปลอดภัยไหมครับ
ก็ปลอดภัยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เด็กไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีเพศสัมพันธ์เร็วนะครับ
ครับผม
บางทีจ้องตากันปุ๊บก็อีลุกตุ๊บป่องกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปฉีดวัคซีนป้องกันไว้ดีกว่าเพราะว่า
ครับ อืม
เรื่องของการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับเชื้อไวรัส HPV หรือ Human Papilloma Virus ซึ่งเป็นโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นฉีดวัคซีนป้องกันไว้นะครับ
ครับผม อืม
น่าจะดีกว่าแต่เมื่อฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็อย่าชะล่าใจนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ต้องนะครับหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกัน
ครับ
หรืออย่างน้อยต้องใส่ถุงยางอนามัยนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ป้องกัน 100% นะครับได้ประมาณ
อืม
70 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าเป็น 9 สายพันธุ์ตอนนี้ก็อัพขึ้นมาเป็น 90% แต่ราคาก็ยังค่อนข้างแพงอยู่นะครับ
อืม ครับผม